กรณีที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างแจ็คแปปโฮปีนขึ้นไปเต้นบนหลังคารถของนักท่องเที่ยวที่กำลังต่อคิวไปถ่ายรูปที่ภูเขาไฟฟูจิหน้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังในญี่ปุ่นกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ลุกลามไปไกลกว่าคลิปไวรัลทั่วไปเพราะมันสะท้อนถึงปัญหาด้านความรับผิดชอบส่วนบุคคลวัฒนธรรมล่ายอดวิวและผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างรุนแรงความเกรียนที่ทำครั้งนี้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นแต่เป็นอีกหมุดหมายของพฤติกรรมที่เสื่อมลงเรื่อยๆของครีเอเตอร์ที่เติบโตจากคอนเทนต์สายเอากระแสเข้าว่าจนหลุดกรอบจริยธรรมความเป็นมนุษย์ที่ควรเคารพสิทธิผู้อื่นในอดีตแจ็คแปปโฮเคยสร้างชื่อเสียมาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นกรณีเหยียบโต๊ะร้านอาหารญี่ปุ่นระดับโอมากาเสะเพื่อถ่ายคลิปโชว์หรือการทำคอนเทนต์แกล้งคนในที่สาธารณะโดยประทัดลูกบอลปลอมจนถูกเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญทั้งหมดนี้สะท้อนถึงรูปแบบความคิดที่ไม่เปลี่ยนแปลงมองการก่อกวนเป็นเรื่องสนุกมองการละเมิดพื้นที่สาธารณะเป็นของเล่นและมองกฎหมายเป็นเพียงอุปสรรคที่อยู่เบื้องหลังเสียงหัวเราะในคลิปวิดีโอเท่านั้นแต่กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นล่าสุดหนักหนาสาหัสกว่าเดิมหลายเท่าเพราะไม่ได้กระทบแค่ผู้พบเห็นหรือร้านค้าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงหากกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างไม่อาจประเมินค่าได้ปฏิเสธไม่ได้ว่าญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่อ่อนไหวต่อพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวต่างประเทศพอสมควรหลังจากเกิดปัญหานักท่องเที่ยวจำนวนมากทำลายระเบียบหรือไม่เคารพสถานที่ต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการกระทำของแจ็คแปปโฮจึงเหมือนการเติมน้ำมันลงบนกองไฟทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าญี่ปุ่นอาจพิจารณามาตรการเข้มงวดขึ้นต่อคนไทยตั้งแต่การยกเลิกฟรีวีซ่าไปจนถึงการเพิ่มการตรวจสอบที่ชายแดนหรือการออกกฎพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวไทยโดยเฉพาะเหมือนกับที่เกาหลีใต้ดำเนินการกับคนไทยที่ขอเข้าเมืองแม้มาตรการเหล่านี้อาจยังไม่เกิดขึ้นในทันทีแต่ความเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นได้สร้างตราบาปทางภาพลักษณ์ที่อาจคงอยู่ยาวนานกว่าที่เจ้าตัวจะจินตนาการความไม่พอใจของสังคมไทยจึงรุนแรงและกว้างขวางคนไทยจำนวนมากเรียกร้องให้ทางการญี่ปุ่นดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดรวมทั้งต้องการให้สถานทูตไทยในญี่ปุ่นให้ความร่วมมือเต็มที่เพราะการปล่อยให้ยูทูบเบอร์รายนี้ลอยนวลเท่ากับส่งสัญญาณว่าเรายินดีให้คนไทยทำผิดกฎหมายต่างประเทศโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆหลายคนมองว่าถ้าไม่จัดการอย่างจริงจังเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดซ้ำอย่างไม่รู้จบเพราะครีเอเตอร์จำนวนมากกำลังหลงระเริงกับจำนวนผู้ติดตามจนลืมไปว่าความสนุกของเราอาจเป็นความทุกข์ของคนอื่นแม้เสียงวิจารณ์แทบทั้งหมดในโลกออนไลน์จะถาโถมใส่แจ็คแปปโฮอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ทำให้เจ้าตัวรู้สึกระคายหูหรือลดความมั่นใจลงไปมากนักแต่สิ่งที่เขาอาจไม่ทันคิดหรือผลเสียที่ตามมาจะสะท้อนถึงครอบครัวอย่างเลี่ยงไม่ได้ในยุคที่ทุกการกระทำถูกบันทึกไว้บนโลกออนไลน์แบบถาวรเด็กๆหรือสมาชิกในครอบครัวจะต้องใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาที่ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของผู้นำครอบครัวซึ่งเป็นภาระทางสังคมที่ไม่อาจลบล้างได้ง่ายๆนี่คือผลกระทบที่รุนแรงกว่าเสียงด่าทอออนไลน์เป็นผลกระทบที่กินเวลายาวนานและทำลายความภาคภูมิใจของครอบครัวไปทีละน้อยปัญหาสำคัญที่ทำให้แจ็คแปปโฮ ต้องพึ่งพาคอนเทนต์ตลาดระดับต่ำเช่นนี้ คือการไม่พัฒนาศักยภาพทางสมอง และความคิดสร้างสรรค์ให้สูงพอสำหรับการผลิตเนื้อหาที่สร้างสรรค์คอนเทนต์สร้างสรรค์ที่ทำรายได้ดี และมีคุณค่าต่อสังคมนั้นมีอยู่มากมาย แต่ต้องใช้ความพยายาม ซึ่งแน่นอนว่าแจ็คแปปโฮศักยภาพไปไม่ถึง จึงหันไปทำคอนเทนต์เกรดต่ำอย่างที่เห็น โดยพฤติกรรมที่สะสมมานาน การละเมิดกฎหมายต่างประเทศ และการก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อสาธารณะ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย หากวันหนึ่งแจ็คแปปโฮจะต้องเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่โดนเปรียบเทียบปรับแต่เป็นโทษจำคุกตามกฎหมายของประเทศที่เขาไปก่อเหตุ และเมื่อถึงวันนั้นจำนวนคนที่ถ่มน้ำลายสมน้ำหน้า คงมีมากกว่าคนที่รู้สึกเห็นใจ เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ใช่คอนเทนต์ที่ควรมองข้าม และไม่ใช่เพียงเรื่องของยูทูบเบอร์คนหนึ่งเท่านั้น แต่มันสะท้อนค่านิยมที่ผิดเพี้ยนของอุตสาหกรรมครีเอเตอร์บางส่วน และเป็นสัญญาณเตือนแรงกล้าต่อสังคมไทยว่า หากเรายอมรับความเกรียนเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่ง ความเสียหายอาจย้อนกลับมาทำร้ายประเทศได้รุนแรงกว่าที่คิด